ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Not Safe อย่าลืม Subscribe และปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมไปกดให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้ต้นไม้นี่หว่า
ก็ต้นไม้นี่ไม่เห็นเป็นไร
มันนี
เฮ้ย่
ไปไหนแดกเลย
เฮ้ย มึงกินต้นไม้เหรอ
<laughs> แดกต้นไม้ได้ไหมตามพี่มาน้อง นี่พี่นายยอดนักหัวขโมย วางสายไว้บนแบะหัวตัวเองเลยหัวยืดเลยหมุนเลยเงย
เฮ้ยหมุนเลยโอ้ย โห
เอามานี่ แดกเลย ย่อยอ่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนีแล้วเพื่อน
เฮ้ยข้างบนก็มีเฮ้ย
หนี
ก็หนีอยู่เนี่ยรออะไรล่ะ
ต่อประตูนรกเลยไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันต่อเลยจะช่างมันเถอะหนี หนี
หนีแล้วเพื่อนมันตามมาหรือเปล่าเอ้ยมันตามมาหนี
ชิบหายโลด
ไปอย่างนี้เลย
อะไร
เฮ้ยขี่แก๊สลงมาแล้ว
เอาไปก็ไป
หนีเลย
ตามมาไม่ได้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยแก๊ส ชิบหายแล้วเหลือแค่สองคนไปทางนั้นไปทางนั้นทางนั้น
ทางไหนวะ
โอ้ยโอ้ยบลัสเต็มเลย
เอาไงดีเพื่อน
นี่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 วิชาจารย์
โอ้โหทำได้ไงอะโอ้ เฮ้ย
เพื่อนกูเป็นยอดมนุษย์ ขึ้นกูมาเลย
อะ เฮ้ยเฮ้ยมันต่อสะพานมันต่อสะพานทำไง
ขึ้นมาดิวะ อ้าวหนีเลย นั่นจริงอะไรตามไม่ทันนะดิ
โอ้ ทำได้ไงวะเนี่ย
ไม่บอกหรอก ดูนี่ วางน้ำในนรกได้
โอ้วางได้ไงวะ
ได้ประตูเนเธอร์อีกแล้วกลับบ้านโลกตัวเอง
ไปด้วยคน เฮ้ย มาอีกวะ
มาละ มันไม่มาใช่ไหมเอาละได้เวลาขุดดิน พรวนเลยนี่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  อิ่ม ได้เหล็กฟรี
โอ้ยแม่งฉลาดจังวะ
พี่นะหด กบดีกว่าขุดเลย นี่กบอีกตัวนึง เก็บเลย
ทำอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะมึงจะ ทำอะไร ดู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 พี่ดูพี่ นี่ยิงกบเข้าไปหมู่บ้านเลย กบกินโกเลมไงล่ะ
ฮะ เฮ้ยเป็นหลุมดำไปแล้วเฮ้ย ไอ้กบเป็นหลุมดำ
หนีแล้วเพื่อนเราไม่อยากโดนหลุมดำดูด
เฮ้ยไปด้วยคนอย่า มึงสร้างหายนะมาเนี่ย นี่มึงตัวทำลายโลกชัดๆ
ขุดดินเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยให้รอกูด้วย
ดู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 นี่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  เบาๆนะเบาๆเบาๆ
เสียงมึงอย่างดังเลย เฮ้ย
หนี หนีหนีทั้งคลิปเลยโอ้ยเต็มตามหลังมา3 คนข้างหน้ามีอีก3 ตัวเอาไงดีวะเนี่ย กูรู้แล้ว นี่นี่นี่ตามมา ขุดเลย การขุดระดับพการ เฮ้ย
ระวังลาวา
เฮ้ยยืด ตกลาวาตายเลยโง่
เฮ้ย รอบ
ไอ้ยืมลูกตาหน่อยนะเพื่อน ลูกตาเอนเดอร์แมนมันสุดเจ๋ง
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนซะดี พาทำอะไรเสียว
ขอโทษทีละกันนะฮะ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยดูนู่น
ๆอะไรวะ What
เฮ้ย โอ้ยมันมาเป็นกองทัพเลยหนีดิวะเพื่อนขึ้นเรือเร็วขึ้นเรือ ขึ้นเรือเรือมันช้า
ว้าวว้าวว้าว
อะไรวะเนี่ยทำไมเรือมันวิ่งบนอากาศได้ นี่แหละ ขุดอีกรอบเลยโอ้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 ยเจ็บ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 เฮ้ย เฮ้ยขุดมาถึง ปิดประตูนี้เลยลงลาวาไปเลยพวกโกเลมน่ะ
กูต้องตกใจอะไรก่อน
มีนี่ต่อ end portal เลย warp เลยไปด้วย หมายถึงแล้วโดนแน่มังกรโหดอะไรที่ว่านั่นน่ะ
เฮ้ย จะบอกนะมึง เฮ้ยกบ เฮ้ย หอ เฮ้ย สุดเจ๋ง
อ้าวทรยศกูไอ้กบเวน
เฮ้ยอย่าบอกนะนี่คือบอสตัวสุดท้ายของเกม เฮ้ยมันแดกสตีฟไปแล้วเฮ้ยมันกำลังจะกิน
เอ้ย เอ้ยนั่นเอ้า Enderman ที่มันขโมยลูกตามานี่หว่า เอามานี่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 อ้าว warp ออกมาข้างนอกเลยแล้วกบไปไหนอะ อะไรเราชนะแล้วแล้วออกเกมเลยจบเกม
เฮ้ย กว่าจะลงเหมืองเสร็จ เจอแร่อยู่ไม่กี่อันเองเฮ้ยเก็บของก่อน
เฮ้ย ทำไรอ่ะ ทำนาไง
เดี๋ยว
มึงทำด้านนี้เหรอใช่บ้านกูทำเงี้ยแหละ
แปลกๆนะเว้ย
แปลกตรงไหน อ้าวไม้เก็บเลยต้นโอ๊กอยากได้พอดีเอาไปทำบ้าน มีไก่ไหมวะเอ้ยไหนพูดถึงก็เจอเลยมานี่เร็วไก่ปัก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  นี่แน่ปักปักปัก มันมีตัวเดียววะปกติไก่มันอยู่เป็นฝูงไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นฝูงใหญ่แล้วปะเนี่ยเฮ้ยกูเจอไก่ฝูง ชั้นหนังสือทำไงวะทำงี้ เอาหนังสือวางตรงกลางได้แล้วเอามาชั้นเดียวพอ
เอาไว้อ่านหนังสือ สวยงาม
เฮ้ยอะไรอะทำหนังสืออะ ตัดเลย
เฮ้ยเอามองอ่ะชิบหายเผลอไปมองหน้า Enderman กูขอขึ้นก่อนละ ขึ้นไปบน อย่าตามมาขอโทษพี่อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ไม่มีโอเคลงน้ำน่าจะปลอดภัยกูลงน้ำก่อนเลย
ไม่เจอแน่ๆล่ะลงน้ำไม่ได้นะ
โอ้
โอ้ยต้องการ stick เยอะอะไรขนาดนั้น เอาไป craft เองไม่ได้เหรอวะต้องให้ craft ให้เนี่ย craft ให้หน่อยนะแค่นี้ทำบ่นอ่ะ thank you หลาย ทำอะไร เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะนี่ เอาพระอาทิตย์มานี่เลยขุดเลย อยากได้แสงตอนกลางคืนเฉยๆอ่ะ อ้าว แค่เนี้ยไม่ตกใจเลยเหรอ
กูชินแล้ว
เอ้ยคือสูงอีกสูงอีกสูงยัง
สูงแล้วสูงแล้วสูงแล้ว <laughs> มันไม่รู้หรอกว่ากูกำลังจะแกล้งมัน
อะไรนะ
เปล่ากูบอกว่าจะลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ลงมาเลย อ่ะลงมา
ได้เลยเงย โอ้โหโคตรเสียวเลยว่ะ ฮะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิ ได้ยังไงไอรอนอ่ะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วอ่ะเอาไป3 อันใช่ไหมทำ pickaxe ใช่ไหม
ใช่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  thank you หลายบักดูด ทำ pickaxe
ถ้าจะขุดแหละ
ก็เพชรไงข้างหน้าเนี่ย เอาละขุดเลย
เดี๋ยว pickaxe หน้าตาแปลก
ๆอะไรเกวนปกติ ตามึงถั่วปะเนี่ย เนี่ย pickaxe บ้านกู บ้านมึงเป็น pickaxe งี้เหรอ เน่ๆกูมีอะไรไม่ดูดิ อะไร เน่ๆสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ดู มันจะมีอะไรมหัศจรรย์ไปกับมึงอีกวะฮะ แนะนำมึงเชื่อกูดินี่มึงดู แม่งนอนได้ เชี่ย แต่พวกกูนอนไม่ได้ไง อ้าวอีชินี่ ทำเพื่อนกูแตก เฮ้ยหมู่บ้านโอ้ขโมยของให้มันเลย หอมกลุ่น ตรงนี้มีข้าวใส่หมดเลย ดูให้หมดเลย เฮ้ย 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 What the อะไรวะ อยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ ใช้แรงงานทาสก่อน หมุนดิ หมุนปั่นดิ ปั่นเลย ไง หมุนเร็วๆวันนี้ เอ๊ะนี่แล้วก็กบ ปั่นเลยโอ้ยเป็นชิงช้าสวรรค์ไปแล้วเอาน้ำแข็งใสกูเอาบินเลย มันไปแล้วอ่ะ นี่กูมีออกซโลโตมาให้ดูเฮ้ยกูก็มีเหมือนกัน เอามาชนกันดิ นี่อ้าวมันหมุนอ่ะ มันว่ายเร็วกันไปแล้วโอ้ยเงยอะไรวะเนี่ย